อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยค่ะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยละค่ะ และเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามในช่วงแรกจะเห็นว่าวันนี้เรามีสองบรรยากาศเลยนะคะ ในฉากของการถ่ายทำอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ หน้าฝนแล้วค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็เลยมีการย้ายฉากสำหรับรายการของเราในวันนี้สองฉากเลยทีเดียว
ครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดเศรษฐีไปไหนฝนก็ตกครับกระยาจกไปไหนฝนก็แล้งเช่นเดียวกับมหาเศรษฐีท่านนี้เลยนะครับเพราะว่าประกอบบุญญกริยานี่ก็คือกัลยาณมิตรบุญรักษาพิมลศรีนั่นเอง
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เราเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับจากที่ได้ฟังประวัติการสร้างบารมีแล้ว
เพราะว่าท่านเป็นทีมอุปถากแก้วนะคะของเส้นทางธรรมยาตราเมื่อสักครู่เราคุยกันไปบางส่วนแล้วทีนี้อยากจะถามพี่บุญรักษานิดนึงค่ะ
ครับ ถูกต้อง ครับ
เห็นบอกว่าในเรื่องของการบวชเนี่ยพอบวชครั้งหนึ่งครั้งแรกของชีวิตไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย บวชหลายรอบมากๆเลยเหตุผลทำไมต้องบวชหลายๆโครงการแทบจะทุกโครงการเลยก็ว่าได้
ต้อง
มันดีอย่างไรกับเรา
ต้องถามอย่างนี้เลยว่าบวชกี่ครั้งนะครับพี่
อืม ค่ะ
สิบสี่ครั้งครับ
สิบสี่ครั้ง
สิบสี่ครั้งอ่า
ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
เพราะ อืม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าลงมา
บางคนไม่เข้าใจค่ะอยากให้พี่ได้อธิบายให้ความเข้าใจสำหรับผู้ชายแมนๆกันสักนิดหนึ่งบางท่านบอกบวชฉันบวชแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องบวชแล้วอ่ะ
หรือคำกล่าวบอกว่าเขามีความเชื่อเรื่องชายสามบวชอย่างนี้เนาะบวชหลายครั้งไม่ดีแต่ทำไมพี่ถึงบวชหลายครั้ง
อืม
ครับเพราะบวชได้ดีครับ
ค่ะ
ต้องบวชแล้วดียังไงครับพี่เล่าให้ฟัง
ครับบวชได้ดีก็คือหนึ่งเราได้ฝึกฝนตัวบำตนเอง
ค่ะ
ครับ
ได้รู้ธรรมะ ได้รู้อะไรต่อมีอะไรเยอะขึ้นมา
อืม
แล้วทำให้เราเข้มแข็งและอย่างเราเป็นผู้นำบุญ
ค่ะ
ผู้นำในการสร้างบารมี
อืม
เราก็ต้องเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ในเมื่อเราบวชแล้วพี่น้องเพื่อนเราก็บวชตาม
ค่ะ
ครับ
มันจึงเป็นที่มาของทำไมถึงบวชได้หลายหลายครั้งและตัวเองก็ตั้งปณิธานว่า
อืม
ต้องการบวชทุกปี
ค่ะ
ปีละครั้งเป็นอย่างน้อย
อืม
ครับ
คือไม่ได้มองเฉพาะประโยชน์ของตัวเองเนาะแต่มองถึงประโยชน์ของเพื่อนพี่น้องยอดนักสร้าง
ค่ะ
ครับ
บารมีในทีมอุปถากแก้วด้วยจะได้เป็นต้นแบบให้
ครับ ครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนต้องมีบุญ
ครับ
เสมอเราหรือว่าดีกว่าเราถึงจะประ
ครับ
อืม
คับประคองทีมงานเราไปได้
อืม
ค่ะแล้วฟังจากคุณบุญรักษาเมื่อช่วงที่แล้วในเรื่องของการอุปถากแก้วต่างๆเนี่ยไม่ใช่อุปถากดูแลเฉพาะพระสามเณรอย่างเดียวแทบจะว่าทุกโครงการอีกหนึ่งโครงการที่จะต้องคุยกับพี่บุญรักษาเนาะโดยเฉพาะเป็นโครงการที่คุณครูไม่ใหญ่เคยบอกกับพี่เอาไว้ด้วยว่าถ้ายังไม่ครบสิบล้านเนี่ยตักบาตรไม่ครบสิบล้านเนี่ยห้ามตายมันยังไงคะ
ครับ
ครับ ก็ปลื้มครับเพราะว่า มันเป็นกำลังใจอย่างสูงที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเราก็ คือภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูก
อืม
อืม
เราเป็น คือความที่เราได้บวชและเรารู้กฎแห่งกรรมก็เพราะหลวงพ่อทั้งสอง
ค่ะ
คุณยายซึ่งท่านมาท่านมาขยายความของพระพุทธเจ้าเราให้เราได้เข้าใจ
อืม
ท่านทำให้เราเข้าใจถึงหน้าที่บทบาทของเรา ว่าทำไม ถึงชอบคำพูดของหลวงพ่อว่า โลกเลือกลูกมาทำหน้าที่นี้จงทำหน้าที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
ผมปลื้มมากๆเพราะว่าผม ไม่คิดว่าผมจะได้ทำหน้าที่ในการดูแลวัดบนบางคูเวียง
อืม
ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่
บรรลุธรรม ค่ะ
ก็ปลื้มมาความที่ได้อยู่กับใกล้ชิดครูบาอาจารย์ชื่อพระครูวิเชียร
ค่ะ
ท่านเป็นต้นบุญตั้งแต่
อืม ครับ
ในทุกเรื่องในผม ผมได้ดีนะวันนี้ก็เพราะท่านแหละครับ
ค่ะ
อืม
ถึงได้ตามท่านมาถึงตาม ตามติดติดตามท่านเพราะว่ามโนปฏิทานท่านแน่แน่นอน คือภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกมันฝังใจผม
อืม
ครับ
ผมก็เลย ประกอบกับวิชาชีพผมเนี่ย
ค่ะ
ทำหน้าที่ช่วยเหลือ มิจฉาชีพ
อืม
ผมก็จะล้างบาปของตัวเอง
อดีต
อดีตครับล้างบาป
อืม
ค่ะ
ตัวเองก็คือจะทำความดีให้ถึงที่สุด
อืม
ครับ
อืม
ถ้างั้นอยากให้เล่าบรรยากาศของทีมอุปถาแก้วสำหรับโครงการตักบาตรสักนิดนึงค่ะ ที่ทั่วไทยเลย เป็นล้านล้านรูปอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ทีมอุปถาแก้วรับหน้าที่หรือว่าบรรยากาศยังไงบ้าง
ครับความที่ว่าทีมงานภาษาแก้ว โดยเฉพาะรับบุญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
เราอยู่กันเป็นเป็นเดือนอยู่กันทุกวันอยู่กันแน่นตาอยู่กินอยู่ทุกอย่างทำงานร่วมกัน
อืม อืม ค่ะ
ตั้งแต่ตีสี่ตื่น
ค่ะ
บางคนเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่นอนตีสี่ต้องตื่นแล้ว
อืม ทำอะไรบ้างสักนิดหนึ่ง
ครับ หน้าที่ของเรานะก็คือดูเส้นทางการดูเส้นทางก็หมายความว่า
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายฝ่ายวิทยุ
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ตาม ตามลายเส้นทางก็จะดูความเรียบร้อยของสาธารณชน จะดูมิจฉาชีพด้วย
อืม
จะดูความปลอดภัยของคณะสงฆ์
ค่ะ
อืม
ท่านเดินความที่เรามีวอในการประสานงาน พระ ท่านโดยเบื้องต้นคือทาง ทางคณะกรรมการของวัดเนี่ยก็จะจะบอกทางพระธุดงค์ว่า
ค่ะ
สีส้มเนี่ยคือไว้ใจได้คือบอกได้
ค่ะ
ครับ
บอกข่าวได้ทุกอย่าง
<chuckles>
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาท่านเดินท่านปวดท้องท่านไม่สบายท่านอะไรท่านจะบอกในจุดนั้นๆ
ค่ะ อืม
ก็จะบอกบอกมาที่ผม
อ๋อ
ผมก็จะรายงานไปที่พระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะจัดรถมาเช่นประสานงานกับทางจราจร
ค่ะ
ประสานงานกับทางฝ่ายพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ในการรับผู้ป่วย
คือเป็นเหมือนจุดประสานในพื้นที่เพราะจำได้ตอนที่รณกรบวชแล้วเดินธรรมยาตราเนี่ยปีแรกเนี่ยได้อุปถากแก้วเขาจะถามเลยนะเพราะว่าแต่ละคนช่างสังเกตด้วยครับว่าเออพระอาจารย์รูปนี้พระธรรมยาตรารูปนี้เนี่ยเริ่มจะเดินไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็คือต้องคอยดูแลคณะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ดูดูแลดูแล
สงฆ์
ค่ะ
ตลอดเส้นทางครับดู
แล้วนอกจากบุญที่บนเส้นทางพระธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารแล้วเนี่ยครับยังมีการไปอุปถากพระภิกษุที่ไหนบ้างอีกไหมครับพี่
อืม
ครับ พอจบจบเดือนมกราถึงเป็นธรรมยาตราแล้วเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะผมผมรับบุญ ในโครงการ ตักบาตรพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทย
อื ม
อืม
ตอนนี้สองล้านรูปแล้วก็แต่ยังไม่ถึงนะครับสองล้านรูป
โอ้สาธุค่ะค่ะ
ครับ
ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าให้ได้สักสิบล้านรูป
อืม
เป็นอย่างน้อยตั้งผังไว้ผมก็
ค่ะ
อืม
มีความมั่นใจแล้วผมก็นำทีมงานภาษาแก้วซึ่ง
ค่ะ
รับบุญด้วยกันเราอยู่ด้วยกันก็พยายามบอกท่านเหล่านั้นว่าเสาร์อาทิตย์นี้ศุกร์เดินทาง
ครับ
อืม
เช่นเสาร์มีที่นั้น มีเช่นยกตัวอย่างมีเสาร์ที่จังหวัดสกลนคร
ค่ะ
วันอาทิตย์มีที่ ราชบุรี
ค่ะ
เราก็ไปกันได้ทั้งสองที่ยก
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แล้วเห็นมีคำกล่าวจากคุณครูไม่ใหญ่เนาะที่บอกว่าถ้ายังไม่สิบล้านรูปเนี่ยอย่าเพิ่งตายหรือว่าเสียชีวิต
ค่ะ นั่นหมายความว่าณตอนนั้นคือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราคือมี
แล้ว อืมครับ มีวิกฤตของชีวิตไหม
วิกฤตสุขภาพอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณครู
เกิดแล้วครับ
ครับ
ไม่ใหญ่ท่านรู้หรือยังค่ะ
เกิดแล้ว เกิดแล้วครั้งแรกก็ปีสี่เจ็ดผมผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่ว
อาการเป็นยังไงคะก่อนที่เราจะรู้เบื้องต้น
ครับ คือสามเส้นเลยอาการคือป่วยไข้ไม่สบายธรรมดานี่เอง
ครับ
อืม
ครับด้วยด้วยความที่ผมอยู่ในบุญ หมอก็เมตตาตรวจเช็คละเอียดแล้วผมเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
ค่ะ อืม
สองปีครับท่านบอกคิวผ่าตัดผมสองปี
รอสองปีกว่าจะได้ผ่าตัด
ครับผม ใช่ครับ
แล้วแล้ว
แต่สองเดือนครับ
อ่า
สองเดือนท่านโทรมาครับท่านโทรมาบอกว่าคิวของคุณบุญรักษาวันที่สิบหกเมษายน
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเก้านะครับ
ครับ
อืม ก็คือจากสองปีเลื่อนมาแค่เหลือสองเดือนเท่านั้นได้ผ่าตัด
ครับสองเดือนครับผมก็เลย
อืม
โต้ตอบกับท่านว่าผมขอเลื่อนเป็นหลังวันที่ยี่สิบสองเมษายนครับเพราะว่าผมตั้งใจบูชาธรรมหลวงพ่อ
อ๋อ บูชาธรรม
อืม
ครับ
คุณครูไม่ใหญ่ก่อนขอเอาบุญใหญ่ก่อนแล้วจะเป็นยังไงจะผ่าตัดค่อยว่า
ครับ
ไม่ว่ากัน
กันแล้วคุณหมอว่ายังไงคะ
ก็ตำหนิครับตำหนิว่า
ก็ยอม <chuckles> แล้วแต่คนไข้
ตำหนิไม่ยอมเพราะว่า
ค่ะ
คิวผมผ่าตัดนี้รัดคิวมา
อืม
ครับ
ด้วยไม่ไม่ทราบเพราะเหตุใดรัดคิวมานะครับ
ค่ะ
มา
อ๋อ
แล้วแล้วท่านแล้วผมนี่ยังมามามาเลื่อนทำไม
อืม
อืม
เป็นโอกาสดีแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมก็บอกว่าผมขอเถอะครับผมกราบตีนเลยผมไปหากราบตีนเลยครับ
ผม <laughs>
ค่ะ
ไปกราบท่านเลยยอม
ครับ
ไปกราบไปกราบตีนก็ว่าให้ เลยเวลานี้ก่อน
ยังไงขอให้เราเอาบุญใหญ่นี้ก่อนแล้ววันใหญ่วันบุญใหญ่นั้นเราอธิษฐานอะไรไว้กับคุณครูไม่ใหญ่บ้างคะ
อืม ยี่สิบสองเมษายนนะ
บุญใหญ่นั้นแล้วเราก็จะเข้าผ่าตัดวินาทีที่ต้องบอกว่ามันเป็นการชิงช่วงช่วงชิงในชีวิตของเราเลยเหมือนกัน
ครับ
สรีระยนต์นี้เป็นสมบัติของพระต้นธาตุต้นธรรม
ค่ะ
ผมขอบารมีหลวงปู่ให้คุ้มครองผม
อืม
อืม
เพื่อเพื่อที่จะ
ค่ะ ก็เป็นความรู้สึกที่
ครับ
ปลื้มใจนะตอนนั้นน่ะ
เรามีความตั้งใจปลื้มใจนะตอนนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
คือคนเราเวลาทำความดีด้วยเหมือนเอาชีวิตทุ่มเป็นเดิมพันน่ะ
ใช่เป็นเดิมพัน
ความปลื้มปิติใจมันจะเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ซึ่ง
ใช่
คุณบุญรักษาหรือว่าพี่บุญรักษาเนี่ยก็ประสบพบเจอกับตรงนั้น
อืม
แล้ววินาทีอะครับที่อยู่บนเตียงคนป่วย คุณหมอกำลังจะเอามีดจรดที่ร่างกายของเราละ
หลังจากที่เรา อธิษฐานไว้แล้วเนาะ
เรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ผมมีความเลือดเบิกบานมากเลย
คิดยังไงบ้าง ยัง
อืม
มีความมีความสุขมากหมอ
ไงครับ
เพราะเหมือนกับว่าเราได้เข้า
บอกว่าจะดมยา
อืม
เออเราได้ตั้งใจเอาบุญใหญ่ไปแล้วนะคะ
ครับ ครับผมมีความสุข
เออ
อืม
มากครับ
ครับ
สุขมากจนกระทั่งเดือนสองเดือนผนังผมก็คือต้องเข้า
อืม
รับการตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ค่ะหลังจากผ่าตัดแล้ว
ก็คือผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
คือผ่าผ่าตัดเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ เดือนกรกฎาคมครับจำแม่นเลยกรกฎาคมผมต้อง
ครับ
อืม
ส่งเข้าโรงพยาบาล โรคทรวงอกอย่างฉุกฉุกเฉิน
สถาบันโรคทรวงอก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
เนื่องด้วยว่าผม น้ำเอ่อมาบอกทีหลังนะ
อืม
น้ำท่วมเยื่อหัวใจ
อ๋อ หลังจากที่ผ่าตัด
อืม
ครับแล้วก็น้ำท่วมปอด
ไปแล้วนะคะ อ่า หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วสองเดือน
แล้วก็ติดเชื้อใน ครับติดเชื้อในกระแสโลหิต
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าทั้งทั้งน้ำท่วมปอดแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการ
อืม
ติดเอ่อติดเชื้อในกระแสเลือดหายไปแล้ว
ครับ
อ่า
แต่ว่าที่มีปัญหามากก็คือ แพทย์ไม่สามารถ รับรู้ได้เลยว่าผม น้ำท่วมเยื่อหัวใจ
อืม
ถึงขั้นเรียก ญาติคือมาลาตี
อืม
ไปหา แล้วก็บอกว่า ดูแลผมอย่างดีแล้วสุดวิสัยของแม่ของของคณะแพทย์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าขอให้ไปไปซื้อโลงได้เลยไป
อ๋อก็
คือดู
ซื้อโลง
คือแจ้งโอเค
ท่าทางจะไม่รอดแล้วนะ ณตอนนั้น
แจ้งเราเลย แล้วก็
ครับ
ครับ
ญาติที่ดูแล
ครับ
ว่าอาการนี้ไม่รอดแน่นอนให้เตรียมซื้อ
ครับ
แล้วณตอนนั้นคือเฉพาะญาติหรือว่าตัวคนไข้ของเรา
โลงศพไว้เลย
ก็คือตัวเราเนี่ยได้ทราบไหมครับว่า
ตัวผมไม่ทราบเลยผม
อ๋อไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ผมผมเป็นหนักเลยครับผมเป็น
เลย
อืมแต่คนที่ดูแลเนี่ย
หนัก คนดูแลทราบโดยเฉพาะมาลาตีเขาอยู่อยู่ใน
แจ้งให้เราทราบ
ครับ
เหตุการณ์พอดีต้องเรียกพบเป็นเป็นญาติต้องเรียกพบพอเรียกพบปุ๊บก็
อืม ก็คือเป็นกัลยาณมิตรของ
ใช่ครับ
ของคุณบุญรักษานั่นแหละนะคะ
ก็ เขาก็มาวัดพระธรรมกายเลยมีเงินอยู่พันบาทครับ
ครับ
อืม
ทำสร้างองค์พระประจำตัวให้ผมชื่อผมเงินพันบาท
อืม
ครับผม
ครับทำให้ ทำให้ทำให้ผม
ได้สร้างบุญใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
บุญใหญ่
ณ ขณะที่เรากำลังเกิดวิกฤตในชีวิตของเราก็คือการสร้างองค์พระนะคะ
ครับ ในเวลาเดียวกันนั้นน่ะที่ผมทราบจาก น้องม่านเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันทางคณะแพทย์ก็หาสาเหตุเจอ
อืม
ว่าน้ำท่วมเยื่อหัวใจ
แต่ตอนแรกเนี่ยหาสาเหตุไม่เจอ
ไม่เจอครับยี่สิบ
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
กว่ายี่สิบครั้ง
ยี่สิบเอ็ดครั้ง
ครับตรวจแล้วตรวจอีก
ที่ตรวจหานะ
ไม่เจอ
แสดงว่าอาจารย์หมอต้องมีการประชุมกัน
อืม
ครับ
ตลอดเนาะ
ตลอด
ค่ะ
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดครั้งนี่หา
เวลาครับ
แต่ทีนี้พอเราได้สร้างบุญใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
เจอ ครับ
ขณะที่เราวิกฤตก็คือสร้างองค์พระ
ครับ
เลยหาสาเหตุเจอ
ครับ
อ่ะ แล้วพอหาสาเหตุเจอแล้วยังไงต่อคะ
อืม
สถานเจอก็รักษาได้น้ำท่วมหัวใจผมค่อนข้างจะมาก
อืม ค่ะ
เออ
ก็หลายร้อยซีซีอยู่ครับ
โอ
อืมแ
ไม่น่าเชื่อว่า
้
ต่ก็สามารถที่จะนำออกมาได้ เพราะว่ารู้จุดแล้ว
ครับ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หายไปครับ
อืม
ก็เรียกว่าการรักษาการผ่าตัดเนี่ยเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ช่วงเวลาครับ ส่วนใหญ่คนเราพออยู่บนเตียงคนป่วย หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เราให้กำลังใจตัวเองหรือว่าประคองใจของเราให้อยู่ในบุญยังไงอะครับพี่บุญรักษา
ค่ะ
อ๋อผมจะ ได้หลักวิชาจากพระเดชจากหลวงพ่อทั้งสอง
คุณครูไม่ใหญ่
ครับ
ก็คือเรื่อง
คุณครูไม่เล็ก
สัมมาหัง
อ่า
สัมมาอรหังนะฮะ
สัมมาหัง
ไม่เคยขาดเลยใช่ไหมคะขณะที่เรารู้สึกตัว
ครับไม่ไม่ขาดเลยครับเพราะว่าเพราะว่าผม คำคำนี้มัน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 ของหลวงปู่
ค่ะ
ครับ
แล้วผมปลื้มกับหลวงคือผมได้ไปดูแลวิหารหลวงปู่ผมปลื้มใจมากเลยครับพอ
อืม
อืมสาธุ
ปลื้มใจเลยก็นึกถึงหลวงปู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็คือหมายถึงที่อุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียงนะสถานที่บรรลุธรรม
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละครับทำให้ผมปลื้มปลื้มความนึกถึงความปลื้มนี่ทำให้ผมมีกำลังใจ
ครับ
อืม
พอมีกำลังใจแล้วมันเข้มแข็งพอเข้มแข็งปุ๊บมันก็ ก็บุญได้ช่อง
ครับ
ต้องเน้นว่าบุญได้ช่อง
นั่นหมายถึงว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา
มีสติตลอดเวลาครับ
แล้วเรานึกถึงบุญออกทุกๆบุญเลยที่เราได้เคยทำคือเรารู้หลักวิชาของ
ครับ ครับผม ครับ
เอ่อหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่เคย
ครับ
ครับ
บอกเราไว้เลย
ครับ
อืมแต่ทีนี้จากประสบการณ์ครับ
อืม
เห็นคนป่วยเวลาพอบอกให้นึกถึงบุญ บางคนนึกถึงบุญไม่ออก
ค่ะ
ทีเนี้ยพี่บุญรักษาเนี่ยครับ มีวิธีนึกถึงบุญ อย่างเช่น จะเขียนหรือดูภาพหรือต้องทำอย่างไรครับ ทำให้เราประมวลภาพบุญของเราเองได้ เพราะว่าพออยู่บนเตียงคนป่วยอะมันเกิดทุกขเวทนาอย่างเงี้ยนึกถึงบุญไม่ออกต้อง
ค่ะ
ครับ
ทำไงครับ
คือผมมี มีอาชีพนักกฎหมายผมจะจดบันทึกเป็นประจำ
อ๋อ ชอบจด
อ๋อ
เป็นประจำ
อืมครับ
ค่ะ
บางเป็นประจำพอพอบันทึกนี่ทำให้เรา ตึกและลึกนึกถึงบุญได้
ค่ะ
ครับ
แล้วอีกอย่างในขณะที่บันทึกเนี่ยเราก็ตึกและลึกถึงบุญตลอดเวลา บุญนี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ ทำให้ผมได้รอดทุกวันเนี่ย
โอ้
อืม
เพราะว่าเรานึกถึงบุญคำว่านึกถึงบุญหมายถึงว่าโดยเฉพาะคำพูดของหลวงพ่อท่านบอกว่าให้นึกบุญปลื้มๆก่อน
สาธุ
ค่ะ
อืม
ปลื้มๆระยะตอนนั้นบอกตอนนี้เลยว่าปลื้มที่อยู่วัดบทบนบางคูเวียง
ค่ะนึกถึงตลอดเวลา
อืม
นึกถึง
นึกถึงบุญนี้
ครับ
สาธุ
ค่ะ
มันก็เลยได้ช่องพอได้ช่องอะครั้นี้บุญ เอ่อบุญในการตักบาตรผ้าทั่วไทย
อืมก็นึกออก
ครับ
ผมไปทุกจังหวัด
อีก ค่ะ
ไปทุกจังหวัดไม่ผมยกตัวอย่างเช่น อยู่สกลนครภาคอีสานโดดมาราชบุรีก็ยังทำมา
ค่ะ <chuckles>
อืม
แล้ว
ค่ะ
ในช่วงข้ามคืน
เข้าใจความรู้สึกเลยนะ
อืม
ครับ
เดินทางเรียกว่า
ค่ะ
ครับ
ข้ามจังหวัดข้ามภาคกันน่ะ
อืม
ครับ
แล้วทีนี้ถามต่อมาครับพี่
ค่ะ
พอพูดถึงบุญที่ปลื้มๆจะเป็นบุญที่เราได้คอยดูแลอนุสรณ์สถานแห่งการบรรลุธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารแล้ว แต่บุญช่วงของบุญกฐินเนี่ยฮะที่กำลังจะใกล้เข้ามาเนี่ยพี่มีความปลื้มปิติใจในบุญกฐินบ้างไหมครับ
ครับบุญกฐินนี่เป็นบุญ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ครับ
ค่ะ
มันเป็นยอดของบุญเลย แล้วบุญครั้งนี้ปีนี้เฉพาะปีนี้นะ
ค่ะ
หลวงพ่อให้ใช้คำว่า บุญกฐินสร้างทุกสิ่ง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ทีมงานสระแก้วผมเนี่ยมันเข้ามาหลายหลาย คือหลายปีคือคำว่าปีหมายความว่า คือบางคนเข้ามาสามสิบปีบางคนยี่สิบอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับหลวงพ่อ
ค่ะ
ครับ
มันมันทำให้ คนเหล่านั้นจะปลื้มเพราะมันได้สร้างทุกสิ่ง
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น ช่างองค์พระธรรมกายประจำตัว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยที่จริงมาถามมาเต็มแล้วเต็มครับแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านในเมตตาให้ได้ทำอยู่ในนามชื่อท่านได้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมอุปถากแก้วหลายคนที่
ค่ะ
มีวิบากกรรมต้องทำแล้วก็ทำสำเร็จแล้วได้หลายหลายคนเลยครับ
ค่ะ
คือการสร้างองค์พระประจำตัว
อืม
อืม
และตอนนี้ยังสร้างได้ครับสร้างได้
ค่ะ
สาธุ
ทุกเวลาครับผม
อืม ก็เหมือนกับคุณบุญรักษาเอง เมื่อเกิดวิกฤตนี่ก็นึกถึงบุญออกเลย
ครับ
เอาบุญสร้างพระเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
อืม
ที่คนได้มากราบไหว้บูชาเป็นล้านองค์
ครับครั้งแรกนั้นน่ะคือคือมาลาตีสร้างให้ผมไม่ได้สร้างเองผมสร้างเอง
ครับ
อืม
ผมก็สร้างเองนะแต่ว่าผมไม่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 นึกถึงมามาถึงมาลาตีสร้างให้พันเดียวครั้งแรก
ค่ะ อา
อืม
และต่อมาครั้งสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนสร้างให้ห้าองค์เพื่อนอุปถาก
โอ้
อืม
แก้ว
สาธุ
สาธุ
รวมปัจจัยกันได้ห้าองค์
โอ้สาธุ
ที่สร้างให้ครั้งนี้ก็คือเหมือนอยากจะต่อบุญ แล้วก็ให้คุณบุญรักษาเนี่ย
ครับ
ได้อยู่เป็นกำลังของพระพุทธศาสนาต่อไปได้เป็นอุปถากแก้ว
ครับ
อืม
สุดยอดอย่างนี้ตลอดไป
แล้วโดยเฉพาะ
เห็นบอกว่ายังไม่หมดนะ ยังมีในส่วนของเส้นเลือดในสมองตีบอีกเหรอคะ
อันนี้คืออาการที่ป่วยเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
นี่ครั้งที่ครั้งที่สอง
อ่านี่
อ๋อยังไงครับพี่
ครั้งที่สอง โทษทีครั้งที่ครั้งที่สามนะ
ครับ
อ่าครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม ครั้งที่สามครั้งสุดท้ายครับก็คือว่า ผมนำทีมอุปถากแก้วไปรับบุญที่
ค่ะ
หลวงพ่อตะ
อืม
คือเจดีย์หลวงพ่อตะ
ครับ
ตักบาตรพระห้าพันรูป
ค่ะ
โอ้
นะครับ ก็นำทีมนำทีมไปพอนำทีมไปเนี่ยเรา ตั้งใจที่จะ บูชาธรรมหลวงพ่อท่าน
ค่ะ
ครับ
พอบูชาธรรมหลวงพ่อท่านเนี่ยความที่เราตั้งใจมากๆเนี่ย และทีมงานอุปถากแก้วทำได้ดีมากๆยืนยันแล้วว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ปลื้มกันทุกคน
ค่ะ
แล้วกลับมาวันที่หกวันบูชาข้าพระ
ค่ะ
ความปลื้มของผมทำให้ผม ตาพร่า มึนศีรษะ
อืม
นะครับ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อืม
พระอาจารย์ทศธีก็ส่งโรงพยาบาล ส่งได้ทันท่วงที
ค่ะ
ทำให้ผมได้รับการรักษา
อืม
ครับผม
อืม
ก็คือเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ตีบครับผม
แต่เห็นบอกว่ามีอานุภาพเกิดขึ้นยังไง
ปกติผมก็นึกถึงระลึกถึงบุญอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วทีมงานผมแต่ละคนก็มีความสามารถ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง น้องมโนช ถึงขั้นถ่ายทอด อี พี เอ็ม มาให้ผมในวันที่สิบตุลา
ค่ะ อืม
อ๋อ
ผมปลื้มปลื้มมากๆถึงได้ดวงธรรม
โอ้สาธุ
ค่ะสาธุ
ในวันที่สิบนะแล้วก็พอวันที่สิบเอ็ดก็มีการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะ
อาเห็นบอกว่าตอนแรกมันเป็นยังไงนะคะเป็นอะไรที่
ครับ คือตรงเส้นเลือด
ตรงเส้นเลือดของเราที่มันโป่งใหญ่
เส้นเลือดใหญ่ตรงนี้มันปูดมาก
อา
ถึงขั้นที่ว่า
อืม
พอตรวจแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นจะต้องผ่าตัดเลย
อา
ครับ
คือวันที่สิบสอง
ค่ะ
ผมก็อาราธนาบารมีธรรมของ มหาพุทธอาจารย์ทุกท่าน
ค่ะ
เน้นทุกท่านเลยครับก็มาคุมบุญให้ผมเพราะว่า
ค่ะ
ผมปฏิญาณตนว่าผม
มันก็คือ
จะใช้สิริยยศนี้
อืม
ให้เป็นสมบัติของพระท่านท่านธรรม
อืม
ค่ะ
เออ คำนี้นี่ครับ คือพอได้ฟังรู้สึกว่าปุญญกริยาวัตถุเนี่ยสิบประการเนี่ย
จะใช้ ค่ะ
ข้อหนึ่งคือไวยาวัจมัย บุญที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบ
อืม
คือบางคนไม่มีปัจจัยแต่มีแรงใจ
ครับ
อยากจะทำแบบนี้ครับ ก็เลยอยากจะถามพี่บุญรักษานี่ครับว่าถ้าเกิดคนที่มีปัจจัยน้อยแต่หัวใจเกินร้อยนี่ควรทำไงดีพี่
โอ้ผม ผมถึงรักใคร่ทีมงานสระแก้วอย่างยิ่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า เราอยู่ร่วมกัน คือมันมีหลายระดับมีทั้งมหาเศรษฐีมีทั้งเศรษฐีมี
ค่ะ
อืม
ทั้งคนหาเช้ากินค่ำ
ครับ
ค่ะ
แต่คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาไม่มีปัจจัยไม่มี
อืม
อืม
ปัจจัยเพราะเพราะฉะนั้นเวลาไปร่วมบุญรับบุญกันเนี่ยเขาเต็มร้อย
ค่ะ อืม
อืม
ผมก็แก้ปัญหาให้เขาก็เลยประสานงานกับ ผู้นำบุญเจ้าภาพ
ค่ะ
บางท่านที่ที่ที่ให้มา
ครับ
ก็สนับสนุนเพื่อนๆให้ได้ไปเพราะคนเหล่านี้เขาตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจผมก็เลยมองว่าเน้นเข้ามาภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูก
อืม
อืม
ก็เลยนำทีมอุถาแก้วที่มีใจเหมือนผม
ค่ะ
ครับ
ไปทุกที่ ที่มีบุญ
ค่ะ
สาธุ
คือเมื่อก่อนนั้นผมจะช่วยเหลือผู้ประสบภัย จะรถผมจะเขียนว่าไปทุกที่ที่มีภัย
อืม
อืม
ครับก็มาเจอพระอาจารย์วิเชียรท่านก็บอกว่า เปลี่ยนเถอะ ให้ไปทุกที่ที่มีบุญ
อืม
อืมอ๋อ
ครับก็เลยสโลแกนก็เปลี่ยนไปแล้วก็พอตอนหลังนี้ก็เป็น
ค่ะ
บุญรักษาผู้นำบุญในการสร้างบารมีก็มีความปลื้มมากที่ได้รับ
อืม
ฉายานี้ขึ้นมา
สาธุ และเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันในเรื่องของเส้นเลือด
สาธุ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอาราธบารมีธรรมมหาปูชนีปูชนียาจารย์ทุกพระองค์และจากนั้นเส้นเลือดเป็นยังไงคะพอวันรุ่งขึ้นที่จะต้องมีการผ่าตัด
ครับ
จากที่เราอาราธนานึกถึงบุญถึงอะไรแล้ว
อ๋อ พอวันรุ่งขึ้นมีการตรวจ
ค่ะ
ตรวจหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะ ชนิดที่ว่ากลืนน้ำลายไม่ได้ครับต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเพราะว่า
ค่ะ อืม
ผมเป็นคนที่ขาดน้ำไม่ได้ผมก็
ค่ะ
ก็อาอา เขาเรียกว่าอา อาศัยอำนาจบารมีธรรมของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายให้สะกดให้ผมอยู่ได้หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อืม
ผลออกมาก็คือ ผลทราบเลยนะครับ
ค่ะ
ผม ปลอดภัยเต็มร้อย
อ๋อ
แล้วเส้นเลือดตรงนี้เห็นบอกว่าตอนแรกที่บอกไว้คือมันปูดใหญ่มากแล้วมันเป็นไงคะวันรุ่งขึ้น
ครับ ครับ ไม่มีเลยครับ
มันหายไปเลย
ครับ ก่อนไปตรวจมีอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนไปตรวจมีอยู่แต่พอไปตรวจปุ๊บเนี่ยไม่มี
อืม อ่า
ครับในช่วงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนี่ที่ผมมารัตนา
แล้ว คุณบุญรักษาคิดว่าเกิดจากอะไร
บารมีธรรมของมหาพิชิตอาจารย์
ที่เราได้ขอและอาราธนาท่านมา
ครับ
อืม
แล้วอย่างเช่นถ้าคนทั่วไปเนี่ยครับที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะเนี้ยเวลาที่เขาเกิดอาการทราบว่าเอามีอาการเจ็บป่วยหรือว่าความผิดปกติกับร่างกาย ใจเขาจะตกทันทีทีนี้พี่บุญรักษามีวิธี
อืม
อ๋อ
แนะนำวิธีการที่จะดึงใจขึ้นมาไหมครับหรือว่าให้กำลังใจตัวเองอะ
ค่ะบางคนอาจจะตกใจ
ครับ
วิตกกังวลทำให้แบบว่าใจไม่นิ่งเลยอย่าง
ใช่
ครับส่วนตัวผมเนี่ยผมนึกถึงบุญ
เงี้ย ค่ะ
โดยเฉพาะหลวงพ่อท่านบอกไว้เลยว่าให้นึกถึงบุญที่เรานึกได้ก่อนนึกใหญ่ๆก่อนพอ
ถึงบุญนะ
อืม
นึกได้ปุ๊บบุญต่างๆมันก็จะมาแบบมันมาเองแบบบางทีเราไม่คิดว่าจะมามันก็มา
อืม ครับ
ค่ะ
มาเองพอมาเองมันมันได้ช่องมันได้ช่องทำให้เราหาย
อืม
ทำให้เราหายป่วย
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือทำแบบถูกหลักวิชาด้วย
ครับหลักวิชาครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่องด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ คือผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย วันไหนถ้าผมไม่รับบุญนะ
ค่ะ
ครับ
วันนั้นจะป่วย
โอ้
ผมต้องรับบุญตลอดเวลา
<laughs> เหมือนกับว่าเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเป็น
ทุกวันทุกเวลาครับผม
คือหาโอกาสให้ตัวเองตลอดต่อเนื่องเนาะ
หน้าที่ของเรา
ครับ
ทีนี้
อ่า
คำถามสุดท้ายเลยครับมารายการผู้ออกแบบชีวิต พี่บุญรักษามีวิธีการออกแบบชีวิตหรือว่ามีวิธีการแนะนำให้คนทั่วไปได้ออกแบบชีวิตตัวเองอย่างไรดีครับ
อยู่รอดปลอดภัยทั้งในปัจจุบันและในโลกหน้าเลยค่ะ
อืม
ครับ คือสั่งสมบุญครับ
ค่ะ
สั่งสมบุญก็คือการนั่งสมาธิ
อืม
สำคัญ
อืม
โดยส่วนตัวก็ ภารกิจนั่งก็น้อยมากแต่ว่าความที่ผม
ครับ
เขาเรียกอะไรอยู่ในบุญตลอดน่ะ
ทำงานทำงานทำงานหยาบแต่ว่าหยาบในละเอียดของของหลวงพ่อท่าน
ค่ะ
ก็เลยได้รับความเมตตาจากพระผู้ใหญ่อาจารย์รอดปลอดภัย และส่วนทีมงานผม ผมอยากให้ พวกเรามาช่วยกันเป็นทีมงานอุปถากแก้ว
อืม ตอนนี้เพียงพอไหมคะอุปถากแก้ว
ไม่เพียงพอครับน้อยมาก
มีประมาณกี่คนคะ
เพราะว่า ธรรมยาตราเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เดินนะเป็นลักษณะเป็นจุดๆไป
ค่ะ
ก็มีการใช้กำลังก็โดยการเดินทางโดยรถ รถบัส ก็จะระดมกันมาทีหนึ่ง
ค่ะ
ทีมงานอุปถากแก้วเก่าก็จะระดมมาก็คือลาลามากัน
อืม
ก็จะมีเดือนหนึ่งสี่ครั้งแต่ถ้าอยู่ประจำจริงๆไม่ถึงยี่สิบคน
อืม โอ้น้อยมากเลย
แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็รับบุญได้เต็มที่เต็มกำลังครับ
ค่ะ อืมเท่ากับว่ายังขาดแคลน
ขาดแคลนมากครับผม
แล้วถ้าเกิดเอ่อท่านชายชมรายการอยู่เนี่ยสนใจอยากจะเป็นหนึ่งในอุปถากแก้ว
ครับ
ได้ไหมคะ
ครับ ผมแนะนำให้สมัครกับพระอาจารย์
อืม
ปรเมศหรือพระอาจารย์ทัศสุธี
ค่ะ
ครับผม
ครับซึ่งดูแลทีมงานอุปถากแก้วอยู่ขณะนี้เวลานี้
อืม ขอเพียงมีใจ
มีใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม ครับเพราะว่า เพราะว่าทีมงานอุปถากแก้วเนี่ยที่อยู่ได้เพราะเราหล่อหลอมกันมา
อืม
แล้วก็ บางท่านอาจจะเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีเนี่ยอุดหนุนเรื่องการเงินได้ครับ
ค่ะ อืมยิ่งดีเลย
ดีเลยครับอุดหนุนทีมงานเนี่ยต้องการผมต้องการปัจจัยมากเลยในการที่ว่าจะนำทีมงานอุปถากแก้วไปรับบุญทั่วไทยโดยเฉพาะเดือนเดือน
อ่า อ่า
กันยา ตุลาเนี่ยเป็นเดือนกฐินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทีมงานอุปถากแก้ว แทบไม่ได้หยุดเลยครับ
อืม
อืม
แทบไม่หยุดเลยแล้วบางทีซ้ำสองซ้ำสามในแต่ละแต่แต่ละงาน
ครับ
แล้วก็สุขภาพร่างกายก็สำคัญด้วยความแข็ง
ครับ
ครับ
แรงถูกต้องไหมคะแล้วก็การหล่อหลอมยิ่งถ้า
ครับ
เอ่อเคยบวชมาแล้วยิ่งดี
ครับ
เหมือนถูกฝึกมาหน่อยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ ครับ
อยากให้คุณบุญรักษาได้ให้กำลังใจทีมอุปถากแก้วที่ได้ร่วมงานกันอยู่ในปัจจุบันสักนิดหนึ่งค่ะว่าเราจะคงอยู่อยู่รอดประคับประคองกันอย่างไรให้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับ โดยส่วนตัวพระแก้วจะรู้จักผมดีแล้วก็ ยืนยันว่า รักผม เพราะพฤติกรรม ทำให้รู้ว่าเขารักผม
อืม
มีความรักใคร่กันนะคะ
สร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ถึงห้าองค์เลยนะ
มีความเป็นทีมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ครับผม
ผมก็อยากเชิญชวนทีม ทีมผู้นำบุญผู้ใจบุญทั้งหลายมาช่วยกัน
ให้มันเป็นร่วมทีมอุปถากแก้วกันนะคะ
มาร่วมทีมครับ มาร่วมทีมการร่วมทีมคืออย่างนี้
อืม
คนที่มีปัจจัยก็มาร่วมทีมได้เช่น
ค่ะ
ในเส้นทางธุดงค์นะครับก็เอารถมาเอาน้ำมันมาค่าน้ำมันมาก็ท่านก็ได้บุญแล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับบางท่านบางท่านมีมีรถแต่ไม่มีน้ำมันเราก็หาน้ำมันให้
อืม
นะครับคือ
เป็นฟันเฟือง
ฟันเฟืองกัน
มาต่อกัน
มีบุญในในเส้นทางกับ
อืม
พระผู้ประมาณครับ
ค่ะและบุญกฐินนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วพี่มีความตั้งใจหรือว่าอยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมทั่วโลกยังไงให้เห็นความสำคัญของบุญกฐินนี้ให้ ให้เป็นกฐินเรียกได้ว่าไม่ตกค้างกันทุกวัดค่ะ
ครับ บุญกฐินเนี่ยผมปลื้มหลวงพ่อมากๆเลยที่คำว่ากฐินสำริด
ค่ะ
คือให้เด็กน้อยๆเยาวชนแห่งชาติไปเป็น ประธานกฐิน ซึ่ง ใครที่คิดอย่างท่านไม่มีแล้ว ซึ่งเราลูกพระธรรมซึ่งอยู่ทั่วไทยทั่วโลก ควรที่จะสนับสนุนในส่วนนี้ แล้วก็ไป ทำบุญ โดยเฉพาะผมเน้นคำว่าวัดพระธรรมกายทั้งประเทศทั้งโลกครับ เพราะว่าต้องการปัจจัยมากเลยโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วง เศรษฐกิจไม่ดีโควิดด้วยแล้วก็ ถ้าเรายิ่งทำเราก็ยิ่งได้นะครับ
ครับ
ทำในในทุกขภัยอย่างนี้นะ
ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งได้ครับ
อืม
อืม
แล้วมหาพุทธิอาจารย์ไม่ทอดทิ้งครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นตัวอย่าง ว่าท่านไม่ทอดทิ้งผม
ค่ะ
ครับ
ทีมงานสาแก้วรู้จักผมดี
นี่ออกมายืนยันเลย
อืม
ยืนยันนะ
บุญไม่เคยทิ้ง
ไม่
ครับ
เรา
ไม่ทิ้งผม
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ได้ได้สร้างบารมีกัน
และนี่นะครับก็โอ้โหเป็นเรื่องราวเนาะดีๆของกัลยาณมิตรบุญรักษาพิมลศรีนะครับยอดอุปถาแก้วที่ได้เอาหัวใจในการสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราทุกคนได้ข้อคิดเป็นอย่างดีเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บกับตัวของเราที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราคนรอบข้างหรือว่าคนที่เรารักเราจะต้องมีสติแล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชาตามที่แขกรับเชิญของเราได้กล่าวเอาไว้ทั้งหมดนี้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญนะคะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณบุญรักษาพิมลศรีค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้แขกรับเชิญนะคะแล้วก็คุณรณกรเอี่ยมกำชัยดิฉันสายใจวลีลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วแต่ใจ ของเรา